หนึ่งราง output อยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์ หรือ แปดจุดสี่ โวลต์ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะนำอุปกรณ์สำรวจ ซึ่งอุปกรณ์ที่นำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ CDC หกแปด นะคะ จะมีด้วยกันสองรูปแบบนะคะ ก็คือแบบหนึ่งรางค่ะ แบบสองรางค่ะ จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ รูปแบบของเครื่องชาร์จ CDC หกแปด มีสองรูปแบบคือ รูปแบบที่หนึ่ง แบบหนึ่งราง output อยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์ หรือ แปดจุดสี่ โวลต์ กระแสไฟ ศูนย์จุดแปด แอมป์ รูปแบบที่สอง แบบสองราง output เจ็ดจุดสอง โวลต์ กระแสไฟ หนึ่งจุดสอง แอมป์ เมื่อชาร์จไฟสถานะจะขึ้นเป็นสีแดง เมื่อแบตเตอรี่เต็มจะขึ้นเป็นสีเขียว ใช้สำหรับแบตเตอรี่ บี ดี ซี สี่สิบหก และ บี ดี ซี เจ็ดสิบ แบตเตอรี่ บี ดี ซี สี่สิบหก output เจ็ดจุดสอง โวลต์ ความจุ สองพันหก มิลลิแอมป์ สิบเก้า วัตต์ต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ บี ดี ซี เจ็ดสิบ output เจ็ดจุดสอง วัตต์ ความจุ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ สามสิบแปด วัตต์ต่อชั่วโมง ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ CDC หกแปด นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านยาตั้งที่ประมาณคาเทครังสิตคลองสองปทุมธานีหรือโชว์รูมทินวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับในวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ